ก็
แล้วก็ลงทางด้านซ้ายหมดเลยทางด้านหน้า
ก่อน วันที่ 29 ธันวา
ท่านใดที่จะร่วมทำบุญให้กับคุณปอ
นะครับไปเยี่ยม
นะครับก็
ค่ะพอทราบข่าวเมื่อวันที่ 18ตอนนั้นเป็นไงบ้าง
นำปัจจัย นะครับใส่ในกล่องร่วมทำบุญได้ นะครับ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยวันเสาร์
แล้วก็การถ่ายภาพนั้น
คืนวันศุกร์ก็คุยกับพี่อ้อยอยู่
จะขอความกรุณาว่า
ก็ได้ข่าวว่าดูดีขึ้นนะทุกอย่างดีขึ้น
ห้ามถ่ายเกินที่ผมยืนอยู่นะครับ
ดูแจ่มใสเข้าไปนวดหน้าปอยิ้มปออะไรเราก็มีความรู้สึกว่าใจชื้น
ให้ถ่าย ด้านนี้เหมือนกับคณะที่กำลังถ่ายภาพอยู่นะครับ ด้านหน้านั้นจะขอความกรุณาว่างด
เราก็มีความรู้สึกว่าไอสิ่งที่เราหวังปาฏิหาริย์
นะครับ เพื่อให้ผู้มีเกียรติที่จุดธูปเคารพศพจะได้เดินทางลงได้แล้วก็
มันก็ น่าจะเกิดได้จริงๆนะครับ แต่บังเอิญ พอวันที่18พอทราบข่าว
จะได้ดู
เราก็
ให้ความเคารพ นะครับ
จะว่าตกใจคือมันเศร้าใจอ่ะสิ่งที่เราหวังแล้วปาฏิหาริย์มันไม่เกิดแต่เราก็รู้นะครับเราก็ทำใจกันอยู่ในส่วนหนึ่งแหละ ก็มีความรู้สึกเศร้าใจแล้วก็สงสารครอบครัวสงสาร
ขอความกรุณาท่านผู้มีเกียรติที่จะเดินทางขึ้นมาจุดธูปเคารพศพคุณปอนะครับ
มะลิสงสารน้องโบ
รองเทา
คุณพ่อคุ้ณแม่เขานะครับ
ขอความกรุณาท่านถอดรองเท้าไว้ด้านนอกนะครับ
ก็ ใจหายอ่ะพูดง่ายๆใจหายนะครับ
แต่ที่เห็นได้ให้กำลังใจคุณโบด้วย
ก่อนที่จะขึ้นมาบนพรมสีแดง นะครับ
ก็เมื่อกี้ก็ได้คุยกับน้องโบ
เพื่อความเรียบร้อยในช่วงพิธีนะครับ
นะครับก็บอกน้องโบบอกว่าหนูเป็นคนแข็งแกร่ง
แล้วก็เก้าอี้รับรองที่อยู่ด้านในนั้น
เป็นคนเข้มแข็งมาก เชื่อว่าความแข็งแกร่งเนี่ย
เป็นเก้าอี้รับรองให้กับคณะเครือญาติและคณะญาติของเจ้าภาพ
จะช่วยให้โบนะผ่านทุกอย่างไป แล้วก็ขอให้สู้มีอะไรก็พวกเราทุกคนก็
รวมถึง เจ้าภาพ
ยินดีที่จะช่วยเหลือดูแลกันอยู่
ที่เป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมในคืน
นะครับ
แล้วเมื่อกี้ได้บอกอะไรคุณพี่ปอไหมคะ
นี้ นะครับตั้งต้นนั้น 19 คณะ
ยังไงบ้าง
ก็บอกแบบคนชาวพุทธทั่วไปอะครับ
เจ้าภาพแล้วนะครับ ก็ต้องข
ก็ขอให้ ไม่ต้องห่วงมีความสุขในสัมปรายภพ
ออภัยท่านผู้มีเกียรติด้วยนะครับว่าเราไม่ได้
ในภพภูมิที่ดี
ทางเจ้าภาพนั้นไม่ได้ให้แบ่งนะครับแต่ว่าเจ้า
พี่เอง พี่เคย
ครับผม
หน้าที่จะต้องเตรียม
ร่วมงานกับพี่ปอมาตั้งแต่เรื่องแรก
ใช่
พิธีการก็ขออนุญาตว่าขอกันเก้าอี้ไว้นะครับ
ครับก็ รู้จักกับพี่ปอมา12 ปีครับก็
ด้วยความ
มันก็เป็นความผูกพันนะครับเป็นเพื่อนที่อยู่ในวงการเป็นพี่นะครับเป็นพี่ๆก็
กรุณา นะครับที่ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ให้เกียรติกับครอบครัวสหวงศ์
รู้สึกใจหายครับก็ตอนแรกก็เห็นบอกว่าดีขึ้นมาแล้วเห็นแบบ ส่งภาษามือคุยกันรู้เรื่องแล้วว่าเฮ้ยมันน่าจะหายนะมันแบบ
ครอบครัวคุณปอทฤษฎี นะครับอันประกอบด้วยคุณพ่อคุณแม่
แต่ว่ามัน ดันมาแบบ
นะครับ
มันเป็นอย่างนี้เราก็แบบ
พี่น้อง
ไม่คาดคิดจริงๆครับ
รวมถึงภรรยาและบุตรนะครับ
12 ปีที่ได้สัมผัสกับพี่ปอเขาเป็นคนยัง่ไงบ้าง
ที
ก็พี่ปอเขาเป็นคน
อาจจะให้การต้อนรับหรือว่า
ขี้เล่นครับสนุกสนานเวลาแบบว่านักแสดงทุกคนที่แบบ
ดูแลท่านผู้มีเกียรติไม่ทั่วถึง
ร่วมถ่ายร่วมงานกับพี่เขาเขาจะมีแบบมุกของพี่เขาทุกคนก็จะรู้กันดีแบบจะมีมุกแซวมุกอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะเป็นคนที่แบบ
นะครับหรือว่ามีสิ่งใดที่ อาจจะขาดตกบกพร่อง นะครับก็ต้องกราบขออภัย
สนุกสนานเฮฮาผู้ใหญ่รักน้องๆรัก
นะครับ ท่านผู้มีเกียรติไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
ทุกคนรักรักหมดเลยครับ
แต่วันนี้ก็ถือว่าพี่ก็ไปสบาย
ใช่ครับ ครับผม
โอเคไหมคะ
ขออนุญาตนำเรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะ
มีอะไรไหม โอเคนะขอบคุณค่
รายงานคณะเจ้า
ครับผมขอบคุณมากครับ
ะ
ภาพ
ขอบคุณมากครับ